สวัสดีชาวรายการที่นี่เกาะแก้วทุกท่านค่ะ ซึ่งในเดือนนี้มีวันสำคัญต่างๆ หนึ่งในนั้นคือวันมาฆบูชา วันที่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย วันมาฆบูชาเดิมเรียกว่า วันมาฆปุณณมี หมายถึง วันที่พระจันทร์เต็มดวงมาฆะ และมีเหตุอัศจรรย์พร้อมกัน 4 ประการ เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต และในวันนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว โดยท่านเกื้อเกียรติจิตเกื้อ หรือนายกจวน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ทีมบริหาร ตลอดจนข้าราชการและครอบครัวเกาะแก้ว ได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริม และสนับสนุนวันสำคัญทางศาสนา ณ วัดสปัมธรรมาราม ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เนื่องด้วยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย และเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวพุทธ คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และได้นำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหลักสำคัญในการดำรงชีวิต ทำให้สังคมไทยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ชีวิตคนไทยผูกพันกับพระพุทธศาสนา จึงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยหลายประการได้แก่ ด้านอุปนิสัย เช่น ความกตัญญูกตเวที การเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ การให้อภัย ความเมตตากรุณา เป็นต้น ซึ่งอุปนิสัยเหล่านี้ได้ถูกปลูกฝังจากการอบรมสั่งสอน ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่วัยเด็ก ทำให้ในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนจะไปร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนา โดยการปฏิบัติธรรม ทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา เจริญสมาธิภาวนา และเวียนเทียน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว นางประนอมแก้วปราง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการที่นี่เกาะแก้วนะคะ เรามาพบกันที่บ้านวัดสปัมนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ร่วมกับวัดสปัมนะคะ เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันมาฆบูชานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่หน่วยงานภาครัฐ และก็ประชาชนในพื้นที่นะคะ ร่วมกันขึ้นวัดทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็วันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่อบต.เกาะแก้วนะคะ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยได้ทำกิจกรรมหมู่บ้านศีลห้านะคะ ซึ่งเรามาทำกิจกรรมกันที่วัดสปัมแห่งนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้วันมาฆบูชา กิจกรรมเรามีตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็กลางวันแล้วก็เย็นนะคะ เราจะมีการเวียนเทียน ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวตำบลเกาะแก้วนะคะ ที่นับถือพุทธศาสนา มาร่วมกันขึ้นวัดนะคะเวียนเทียนค่ำคืนนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณในนามของคณะผู้บริหารนะคะ สมาชิกสภาข้าราชการและพี่น้องประชาชนตำบลเกาะแก้วทุกคนนะคะที่มุ่งมั่นแล้วก็ร่วมกัน รักษาประเพณีวัฒนธรรมประธานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาขอขอบพระคุณค่ะ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและให้ความรู้ประชาชนทั่วไป ให้ได้ทราบถึงความสำคัญและประวัติความเป็นมาของวันสำคัญทางศาสนา ได้ทำกิจกรรม เช่น ทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม เวียนเทียน สอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพ โดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวัน ผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ